เรานี่ใช่ไหม สุดแล้ว
โอเค
Thank you โอเค ลีผู้รวย ลีผู้รวย ท้องอ่ะท้องแล้วอ้วน
หลวงพ่อบอกขึ้นลิฟต์แล้วรวย ขึ้นลิฟต์แล้วรวย ได้ตุ๊กตาหลวงพ่อได้ตุ๊กตา
วัดบางคลานนี่พวกให้ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์แล้วรวย
ขึ้นกันใหญ่
หรือว่าเอ๊ะมันไม่ใช่คนไทยเพราะมันขาว
นี่ก็เป็นไกด์
ใช่ ไม่ได้บอกไกลๆไอ้นั่นมันปื้อ ว่าเอ๊ะทำไม เด็กวัยรุ่นไม่มันนั่น
ดูมันแล้วมันก็
ชอบสายมูไงพาไปที่สายมู
เคยไปอาจารย์ตี
ได้ไหม
ไป
ไอ้โบแลนชอบ
มันพาไป มันอาชีพมันคือประเภทนะ
ใช่ สายมูไง
เรานึกว่าทางมาเลอ๋อ
ไม่ลงมันไปขอเบอร์มันหนังไม่พวกนี้ต้องขอเบอร์มันแล้วประสานมีเจเจเนี่ยเขาลงยันนี่ที่วัดนู้นอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันพาไป
คนไทย
บูมวัด อันนั้นก็ลงยัน มือ นะ ไม่มีพวกหรอกมันมีพวกไหนอยู่นั่น
ใช่ รู้จัก คน
ผมอีกแล้ว คนใส่สังฆทาน
มั่ว มั่วไม่ตามไม่ถูก
ได้ไปแล้วครับเขียนคูปองเลยนะครับบัตร พูดไม่ได้ป้าย
ว่าไปเลยเขาขี้เกียจพูด
เขาพา
หรือว่าเขา ถ่ายสองคน เองกับข้า พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเดี๋ยวจะแปลให้ฟัง เองจะเข้าใจไหมวัด <laughs> แต่ว่างงคุยอะไรกัน มาด้วยกันนะมาด้วยกันนะ ถ่ายสองคนเขานั่นแหละ
เป็นพี่น้องกันเลย ก่อนน้องแม่มันมีคนสมัยก่อน น้องแม่คน